สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาแมทชิ่งระหว่างความรักระหว่างคนที่เกิดในวันต่างๆนะครับ และในครั้งนี้จะเป็นความรักของท่านที่เกิดในวันจันทร์กับวันจันทร์ ก็คือผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์กับวันจันทร์ที่มารักกัน ความรักของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับ คู่รักคู่นี้นะครับมีความเหมือนกันมีความอ่อนโยนด้วยกันทั้งคู่ ผู้คนต่างชื่นชมและยินดีในความรักที่กลมกลืนของทั้งคู่ แต่คู่ที่ดูเหมือนกันจนมากเกินไป ก็อาจจะกลายเป็นคู่ที่พร้อมจะพบกับจุดจบได้แบบไม่น่าเชื่อ มันดูบางครั้งมีเพียงภาพลวงตาที่สวยงามเท่านั้น จากสถิติที่ผมได้ดูคนมานะครับ เป็นซินแสเนี่ยปีนี้ปีที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้ว เห็นคู่รักที่เกิดในวันจันทร์ด้วยกัน ซึ่งดูภายนอกเหมือนจะกลมกลืนกัน แต่จริงๆแล้วโดยมากแล้ว กลับจะเป็นความรักที่ไปด้วยกันไม่รอด คู่รักที่เกิดวันจันทร์กลับจะเป็นคู่รักที่ไปด้วยกันไม่รอด เพราะต่างฝ่ายต่างอยู่ในโลกแห่งความฝัน แล้วเอาเรื่องแห่งความฝันมาคุยกัน แต่ความจริงในชีวิตมันหาเป็นเช่นนั้นไม่นะครับ จึงเป็นคนที่เปราะบางในความคิดด้วยกันทั้งคู่ เมื่อคนวันจันทร์โคจรมาเจอคนวันจันทร์มักจะเป็นความรักที่ต่างคนต่างอยู่นะครับ จึงเป็นความสัมพันธ์เป็นความรักที่ไปด้วยกันได้ยาก มีโอกาสที่จะร่วงมากกว่ารุ่ง ชัวร์ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศดายุนาคทองขอลาท่านไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป วันนี้สวัสดีครับ